สวัสดีค่ะทุกท่านวันนี้นะคะ ตุ๊กจะพาไปชมที่ดินแบ่งขายนะคะ ในสนามกอล์ฟ Windsor Park and Golf Club ค่ะ นี่เป็นบริเวณฝั่งตรงข้ามแปลงที่ดินที่เราจะประกาศขายนะคะ คือแปลงนี้ค่ะ เนื้อที่ 1 ไร่นะคะ อยู่ติดถนนคอนกรีตนะคะ ขนาด 2 ช่องจราจรไปกลับค่ะ และนี่นะคะคือทางเดินเข้าไปสู่ที่ดินฝั่งที่อยู่ติดเลคนะคะ ที่ดินที่เราประกาศขายนี้นะคะ อยู่ที่ซอยสุวินทวงศ์ 15 นะคะ ถนนสุวินทวงศ์ค่ะ แขวงโคกแฝดนะคะ เขตหนองจอกกรุงเทพมหานครค่ะ นี่นะคะ ที่ดินที่เราประกาศขายนี้นะคะ อยู่ติดเลคเลยนะคะ พื้นที่สีเหลืองนะคะ บริเวณย.1-3 นะคะ สถานที่ใกล้เคียงค่ะ ใกล้กับสถานีไฟฟ้าแรงสูงหนองจอกค่ะ ใกล้บริษัท CPF นะคะ ใกล้มหานครออโต้กรุ๊ปค่ะ ใกล้ปตท.สุวินทวงศ์กม. 36 นะคะ ใกล้บริษัท MG สาขาสุวินทวงศ์ค่ะ ใกล้การไฟฟ้านครหลวงสถานีย่อยหนองจอกค่ะ ตำแหน่งที่ตั้งนะคะ ตั้งอยู่ที่แขวงโคกแฝดค่ะ เขตหนองจอกกรุงเทพมหานครนะคะ เนี่ยค่ะ เราใกล้จะถึงจุดหมายปลายทางแล้วนะคะ ที่ดินที่เราประกาศขายนะคะ อยู่ตรงนู้นนะคะ ตรงต้นไม้ตรงนู้นนะคะ ใกล้จะถึงแล้วค่ะ ถ้าใครสนใจนะคะ ติดต่อคุณตุ๊กนะคะ เบอร์โทร 099-221-6289 ค่ะ เนี่ยค่ะ พื้นที่สวยมากๆเลยค่ะ การเดินทางก็สะดวกสบายนะคะ อยู่ไม่ไกลจากสุวรรณภูมิมากนักนะคะ จะเดินทางเข้าสู่ใจกลางกรุงเทพก็สะดวกอย่างยิ่งค่ะ เนี่ยค่ะ คือบริเวณหน้าแปลงที่ดินนะคะ รายละเอียดเกี่ยวกับที่ดินโดยประมาณนะคะ ฝั่งที่ติดถนนคอนกรีตนะคะ กว้างประมาณ 26.13 เมตรนะคะ ส่วนฝั่งที่ติดเลคนะคะ กว้างประมาณ 26.42 เมตรค่ะ ลึกทั้งสองข้างนะคะ 61.79 และ 60.61 เมตรค่ะ นี่เป็นบรรยากาศของสถานที่จริงนะคะ บริเวณที่อยู่ติดเลคนะคะ และมีถนนคอนกรีต 1 ช่องจราจรคั่นนะคะ เนี่ยค่ะ พื้นที่ตอนนี้ยังไม่ได้เคลียร์ลิ่งนะคะ นี่เป็นสภาพหน้าแปลงที่ดินนะคะ เหมาะสำหรับสร้างที่พักอาศัยนะคะ พื้นที่สวยมากๆเลยค่ะ เนี่ยค่ะ วิวสนามกอล์ฟนะคะ และก็ติดเลคด้วยค่ะ ถ้าใครชื่นชอบบรรยากาศแบบนี้นะคะ ห้ามพลาดเลยค่ะ เรามีเพียงแปลงเดียวเท่านั้นนะคะ สำหรับใครที่สนใจต้องรีบเลยนะคะ พื้นที่แบบนี้นะคะ เนื้อที่ 1 ไร่ค่ะ เราเสนอขายตารางวาละ 25,000 บาทค่ะ ขายรวมทั้งสิ้น 10 ล้านบาทค่ะ นี่นะคะ ดื่มด่ำกับธรรมชาตินะคะ แล้วก็วิวสนามกอล์ฟที่สวยงามค่ะ มีที่นี่ที่เดียว